สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jae Jab Po คุณเคยมีเพื่อนที่รักและไว้ใจมากๆไหมคะ แบบที่คิดว่าเขาจะไม่มีวันทำร้ายเรา แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปเพียงเพราะเรื่องเงิน วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องจริง ที่สอนฉันอย่างเจ็บปวดว่า ความไว้ใจมีค่ามากกว่าเงิน และเมื่อมันพังลงแล้ว มันไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หลายปีก่อน ฉันมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งค่ะ เราทำทุกอย่างด้วยกันจริงๆ ไม่ว่าจะไปเที่ยว กินข้าวดูหนัง หรือแม้แต่ช่วยกันเรียน ช่วยกันทำงาน เวลามีปัญหาก็คอยอยู่เคียงข้างกันเสมออยู่มาวันหนึ่ง เขาโทรหาฉัน ด้วยน้ำเสียงที่ต่างไปจากปกติ ตอนนั้นฉันใจหายค่ะ ได้ยินเสียงเขาสั่นเหมือนจะร้องไห้
เฮ้ย ช่วยเราหน่อยได้ไหม พ่อเราไม่สบายหนัก ต้องใช้เงินด่วนจริง ๆ
ฉันแทบไม่คิดอะไรเลย รีบโอนเงินไปให้ทันที เพราะเชื่อว่าเพื่อนรักไม่มีวันทำร้ายเราเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน เพื่อนบอกว่าจะคืน แต่ก็เลื่อนเป็นเดือนต่อไป แล้วก็เลื่อนอีกครั้ง ทุกครั้งจะมีเหตุผลใหม่ๆมาเสมอ
ขอโทษนะ ช่วงนี้งานยังไม่ออกเงินเดือนเลย ขอเวลาอีกนิด
ฉันก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรหรอก เพื่อนเราคงเดือดร้อนจริงๆ แต่เดือนที่สาม เดือนที่สี่ เริ่มไม่ใช่แล้วค่ะ ข้ออ้างมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนฉันเริ่มรู้สึกว่า เพื่อนคนนี้ไม่ได้ตั้งใจจะคืนเงินจริงๆจนวันหนึ่ง ฉันบังเอิญเห็นโพสต์ในโซเชียลของเขา ไปเที่ยวต่างจังหวัด กินหรู ใช้ของแพง ทั้งๆที่เพิ่งบอกฉันว่า ไม่มีเงินสักบาท ตอนนั้นหัวใจมันเจ็บจี๊ดเลยค่ะ ฉันคิดในใจเงินก้อนนั้นสำหรับฉัน มันไม่ใช่แค่จำนวน แต่มันคือความไว้ใจทั้งหมดที่ฉันมีให้เพื่อน ฉันตัดสินใจทักไปทวงตรงๆ นี่เราอยากได้เงินคืนนะ ตอนนี้เราเองก็ลำบาก เพื่อน อ่านแล้วเงียบ วันนั้นฉันเข้าใจทันทีว่า ไม่ใช่เขาไม่มีเงินคืน แต่เขาเลือกที่จะไม่คืน หลังจากนั้นเขาก็เริ่มห่างหายไปค่ะ ไม่ทักมา ไม่รับโทรศัพท์ บางครั้งถึงกับบล็อกฉันในโซเชียล จนสุดท้ายเขาก็หายไปจากชีวิตฉันเลย เงินฉันเสียไปก้อนหนึ่ง แต่สิ่งที่เสียมากกว่าคือ ความรู้สึก เพราะฉันเสียเพื่อนไปตลอดกาล เรื่องนี้สอนฉันหลายอย่างมากค่ะ หนึ่ง อย่าให้เงินกับใคร ถ้าเราไม่พร้อมที่จะเสียไปเลย เพราะการทวงเงินจากคนใกล้ตัว มันยากยิ่งกว่าการทวงจากคนแปลกหน้าเสียอีก สอง เพื่อนแท้จะไม่ทำร้ายกันด้วยเรื่องเงิน ถ้าเขารักและเห็นค่าความสัมพันธ์จริงๆ เขาจะซื่อสัตย์กับเรา ไม่ใช่หนีหายไป สาม เราต้องรู้จักปกป้องหัวใจของเราเอง ไม่ใช่แค่กระเป๋าตังค์ เพราะการผิดหวังจากคนใกล้ตัว มันเจ็บกว่าการเสียเงินหลายเท่า แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหม เคยมีเพื่อนที่คุณไว้ใจ แต่สุดท้ายกลับทำร้ายคุณด้วยเรื่องเงินหรือเปล่า ลองเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Jae Jabโป๊ะ เพื่อฟังเรื่องเล่าใหม่ๆทุกวันค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ